คักคักคัก สร้างก่อสร้างคักคัก
บ่ต้องหดด้านนอกหดด้านในด้านใน
บ่เอาบ่ฮอด โอ้โห อนาคตก่อสร้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่เอาบ่เอา พูดไปขายทางในจับมันไปทางในลุง
เออหดนี่ละ
โอ้โหคักคัก
พี่หดพี่
บ่เอาบ่เอาลูก
หดนี่หดนี่
อุ้ย
มาไหนลูกยับมาไหน
บ่น่ะจะเบายัง
มาหดพี่แล้วหดพี่แบบเนี้ย นี่ หดมองแห้งๆ
ใส่สิคนอยู่ บ่น่ะ อย่าไปอีกคุณอย่าไปอีกบ่เอามองนี่บ่เอา บ่เอาลูกบ่เอา
เดี๋ยวมาพี่แล้ว
นู่นไปอีกลูก
พี่หดพี่
ทางนี้ทางนี้
นี่หดนี่
บ่สนใจ
นี่ ยางมาพี่เลยยางมาพี่
เดิน เออเข้าใจในการ ไม่เอาลูกไม่เอาตรงนี้เฟซบุ๊กไม่เอา นู่นไปรถตรงโน้นไปรถตรงโน้นเออ รถตรงโน้น คักอยู่